หนึ่งดอกค่ะ หมวกส้มมาแล้วค่ะตรงนี้ ถ้ามาอยู่แบบโล่งๆ โอ้โห อ่อนๆอยู่เลยค่ะ สองดอกค่ะ โอ้ย ผึ้งขาลายหนึ่งดอกค่ะ หมวกส้ม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ พอดีข้ามมาอีกป่าหนึ่ง เจอเห็ดผึ้งขาลายแล้วค่ะ อยู่ใต้ต้นสนต้นเตี้ยมาก เก็บยากนิดนึง โอ้โห แก่แล้วด้วย ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวไปตัดขาข้างนอกค่ะ เจอแล้วค่ะ ผึ้งหวานอีกหนึ่งดอก โอ้ยสวยมากดอกนี้ มีนกทาก ขอเถอะนะ <laughs> เราก็ไม่แย่งทากกิน แต่มันอยู่ใต้ต้นสนตัดไม่ถนัด ขาขาวโจ้เลย สวยมากค่ะ ผึ้งขาลายที่เก็บมาตะกี้ อุ๊ย ขาแน่นตึกเลย แต่ดอกแก่ค่ะ รังผึ้งเอาออก มีหนอนด้วยอะ สูงไหมก็ใกล้ไป พอได้อยู่ พอได้อยู่ ได้ได้ได้ขาค่ะ โอเค ไปต่อเลยจ้า เจออีกหนึ่งดอกแล้วค่ะ อยู่ใต้กิ่งไม้พอดีเลย เหลือง เพิ่งที่เก็บมาตะกี้ โอ้โห ดูค่ะ หนอนเพียบ ได้หัวอย่างเดียวค่ะ อุ๊ยอุ๊ยกิ้งกิ้ง โตแล้วค่ะ เห็ดที่เราเหลือไว้ครั้งที่แล้ว โอ้ย ดอกขนาดนี้กำลังโอเค สามวันพอดีเลยดูค่ะ สวยมาก ตรงนี้มันไม่มีคนเห็นค่ะที่เหลือไว้ เพราะว่ามันอยู่ในหลุมพอดี ถ้ามันอยู่แบบโล่งๆ คงจะไม่เหลือ จุ่มนี้ ใช้มือตัดเลยดีกว่า ซ้ายมืออีกหน่อยค่ะ อุ้ยหลายดอกอยู่ แดดส่องมองไม่เห็นเลยตรงนี้ อุ้ย อุ้ย โถ โดนหักเลย ตั้งกล้องยากมาก มันอยู่เนินเขาพอดี โอเค ไว้ไว้ก่อนค่ะ โอ้ย ดอกนี้ใหญ่มาก ใหญ่สุดของวันนี้แล้วค่ะ เห็ดเหลือง ท้องล็อกจ้องจอกแล้ว เหลือไว้เป็นบางดอกค่ะ เพราะว่ามันจะต้องเกิดอีก เดี๋ยวรอไอ้ตัวเล็กๆ เดี๋ยวมาเก็บพร้อมไอ้ตัวเล็กๆค่ะ ผึ้งหวานหนึ่งดอก โอ้ยขา ยาวสุดๆ โอ้โห ดูค่ะ สงสัยได้แต่หัวค่ะ มันฝ่อ ได้แต่หัวจ้ะ ฟองน้ำเอาออกค่ะ ไม่ชอบกินมัน มันจะยุยยุย <laughs> ได้อยู่ เห็ดมันไม่มีเขาเลือกไม่ได้ตอนนี้ อีกหนึ่งดอกค่ะ โอ้ยคลึ้มมาแล้วค่ะตรงนี้ สวยสวย ขาขาวโจ๊ะเลยดู ไม่มีหนอนเลยดอกนี้สวยสุดๆ หนึ่งดอกค่ะ อุ้ย ตัวนี้ไม่ใช่ผึ้งหวาน น่าจะเป็นผึ้งขม ไม่เอาค่ะ กินขมปิดปี ขาลายหนึ่งดอกค่ะ หมวกส้ม เห็ดเหลืองจุ้มนึง ติดถนนเลยตรงนี้ เก็บเลยค่ะ อุ๊ย กลิ้ง เห็ดเหลืองหย่อมนึง เขาทำถนนก็เลย เกิดแบบติดถนนแบบโล่งๆเลย ไม่เจอแดดจัดๆตายเลยนะคะเนี่ย โล่งเลยอะ โอ้ยดอกใหญ่ซะด้วย ฝนตกแล้วค่ะ สวยมาก ผึ้งขาลายหนึ่งดอกค่ะ หมวกส้ม หนอนไม่มีเลย สงสัยมันไม่หวานแบบเห็ดผึ้งหวาน นะ เก็บมาตะกี้ลืมตัด เจอผึ้งหวานอีกหนึ่งดอกค่ะ โอ้ยกำลังงามเลย ดอกนี้ จ้ะ โอ้ย สวยมากดอกนี้ อืม ขาขาวเจ้าเลย ไม่มีหนอนเลยค่ะ เฮ้ย มัวแต่มองเห็ดไม่มองกล้องเลยเหรอ โอ้ยสวยสุดๆ เจอแล้วค่ะอีกสองดอก โอ้ยกำลังงามเลย ขายาวมาก โอ้โห อ่อนๆอยู่เลยค่ะ หนึ่งดอกแล้วก็ โอ้ยขาหัก มันอยู่ลึก หักไปหน่อยนึง ได้อยู่ พอได้พอได้ ขาเข่าโจ้เลย สองดอกค่ะ เห็ดเหลืองอีกกลุ่มเล็กๆค่ะ เยอะจริงๆยุง ตกใหญ่เลยฝน ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง แอ๋วศรี in Sweden ได้ประมาณนี้ค่ะเห็ด คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนมันตกจะกลับแล้วค่ะ นี่จะหกโมงเย็นละ น้องคณะรออยู่ นะคะรถน้อยของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ